จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะวันที่สิบแปดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะหลังจากหวยรัฐบาลได้ออกรางวัลนะคะท่านผู้ชมทางเราก็ขอแนะนำสูตรคำนวณที่เข้านะคะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่แนะนำให้ท่านผู้ชมในวันแรกในวันนี้ก็เป็นสูตรเดินล่างนะคะเรามาทำเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นของเราเดินล่างนะคะที่เดินต่อในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ การคำนวณสูตรนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง จ้ะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางเดินล่างของเราที่เดินมาแล้วในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักพันนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะคะบวกสองบวกสามนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณเลขเด่นนะคะคำนวณได้นะคะเลขหกเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกหนึ่งห้านะคะท่านผู้ชมหนึ่งห้านะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหนึ่งห้านะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี้ออกนะคะหนึ่งห้าจากเลขเด่นการคำนวณนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับสูตรคำนวณเดินล่างของเรานี้จะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาดูกันว่าเดินล่างของเรานะคะการคำนวณต่อมานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักพันนะคะเลขสี่ สี่บวกหกนะคะได้สิบ สิบบวกหกนะคะสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะท่านผู้ชม หกบวกสองนะคะได้แปด แปดบวกสามนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์กับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหกเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลขหกเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะขอฝากการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะจ้ะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ